สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงคัดพิเศษนำมาฝากสมาชิกนะครับเลือกชมเลือกดูเลือกซื้อกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Fiesta นะครับ 1.5 Auto นะครับตัว S Sport ปี 2013 นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ 5 ประตูทรงนี้สุดฮิตครับชอบชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย 26 กรุงเทพนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับราคาสดนะครับ 168,000 บาทนะครับกับรถปี 2012 5 ประตูทรงนิยมครับชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบดูได้ครับทดลองขับได้ครับเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับเปิดราคาสดนี้เท่านั้นนะครับ 168,000 บาทนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับคันนี้สภาพสวยๆครับเป็นรถบ้านเดิมๆไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรับประกันโครงสร้างครับรถสวยสะอาดนะครับยางใหม่ปี 2021 นะครับสีสันเงาฉ่ำรอบคันมีริ้วรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะครับตามการใช้งานภายในสวยหรูทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ 1.5 ออโต้ แอร์แบ็ก ABS ครับสวยสมบูรณ์ครับหาเอาไว้ใช้งานนะครับลองคำนวณพิจารณาตรวจสอบได้ครับสำหรับคนที่ชอบทรงนี้และชอบฟอร์ดนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับใช้งานไปแล้วโดยประมาณนะครับ 230,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับแอร์เย็นฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้มีรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ จากฟอร์ดเลยนะครับรับประกันอีก 5 ปีนะครับแล้วก็ประกันชั้น 1 ก็เพิ่งทำนะครับฉะนั้นแล้วใครสนใจตัวนี้นะครับลองคลิกที่คลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับรถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับมีรับประกันเกียร์จากฟอร์ดให้อีก 5 ปีนะครับใช้กันยาวๆได้เลยครับรถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภายในสะอาดใหม่มากๆครับเจ้าของดูแลดีนะครับเป็นรถ 5 ประตูทรงนิยมนะครับสำหรับคนที่ชอบและสนใจนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับเบอร์อยู่นี่นะครับจะไลน์ไปก็ได้นะครับหรือจะคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดของรถคันนี้ก่อนก็ได้นะครับเบื้องต้นก็เช็คมาให้ทุกระบบนะครับพร้อมใช้พร้อมขายพร้อมขับเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับมีประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีประกันเกียร์อีกนะครับหลายๆคนเป็นกังวลนะครับในส่วนของเกียร์ของ Ford นะครับฉะนั้นยังมีรับประกันอีก 5 ปีครับใช้งานกันได้คุ้มแน่นอนนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับแถมมีรับประกันอีกต่างหากนะครับก็ชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าตัวนี้จะสวยถูกใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คหรือท่านจะไปศูนย์ก็ได้นะครับเพราะตัวนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับลองชมดูก่อนคลิกดูได้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีให้ครับว่าพร้อมใช้พร้อมโอนเอกสารไม่ขาดค่าภาษีใช้งานได้เลยครับคันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ